เอาครับ ยามกับหางหนูครับมื้อนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่ทางบ้านนาสีนวลครับมื้อนี้ ไปเบิ่งกันเลยครับ เบิ่งกันเลยครับ กับ 33 หลังนะครับมื้อนี้ สิได้จักตัว เอาละครับ กับแรก อ้าว กับหายครับ กับแรก อ้าว ล้มอยู่หั่นครับ มีบ่ โอ้ย มีผลงาน หนูท้องขาว เอาได้หนึ่งแต้มอยู่ครับนั่นนะ ครับ ไปต่อ อ้าว ได้ยินเสียง กับบ่บุญแล้วบ่ โอ้ หนูน้อย หนูน้อยครับ หนูน้อย ครับ กับนี่บ่ติด กับนี่ก็บ่เห็น กับนี่ก็บ่เห็น ต่อครับ เช้านี้ เบิ่งบรรยากาศโลด อ๋อ เห็นแล้วครับ หนูพุ่น หนูน้อยครับ หนูน้อยครับมื้อนี้ เอาได้แต้ม ครับ นั่นก็นะครับ <coughs> ไปลงไปก่อน กับนี่ก็ไปใส่ครับ กับหาย อ้าว เห็นแล้วครับพี่ มันนอนอยู่พี่ อ้าว ได้อีกแล้วครับ ตัวหนึ่ง อ้าว เก็บเข้ากระสอบ ไปครับ ไปต่อมาที่นี่ เอาครับ ไปต่อไปที่นี่ บรรยากาศ บรรยากาศหมอกตอนเช้า อ้าว หนูยังติดกับยังนะครับ อ้าว กับลวดครับ มาที่นี่ กับลวดผมมา มัน 10 หลังนี่แหละ ขออนุญาตเลยครับ สิหลุด เอาครับ เก็บเข้าได้อีกแต้มหนึ่ง ไปครับ ไปกันต่อ ยามนะครับพี่น้องบ่ได้ตัว ได้ซ้ำนี่นะครับมื้อนี้กลับจังหลังวะกลับยาง33หลัง กับบ่วงลวดอีก10หลังครับ1 2 3 4 5ได้5ตัวครับมื้อนี้ ได้หนูสร้อยมินิ เอาครับพอได้อยู่ได้กินครับ อีสานบ้านเฮา ไปครับ กลับบ้าน ครับอยู่หม้องหันเป็นอะไร
ยามมื้อเช้าครับ
รุ่นทะรุ่นมึงนี้ครับ ครับหม้องหัน
อืม
อันนี้ใช่ไหมหม้องเก่ามื้อนะครับใช้ได้ซื่อนี่
ครับ
มื้อนั้นทางมุนอุ้ยปุ้ยแต่มื้อนี้มัน
เออ
ทางกรมบุรุษที่เราคนเลยใช้หม้องเก่าครับมื้อ
อืม โอ้นี่ติทางมันน่ะ
นี้ นี่แหละครับทางมัน
โอ้มันเป็นทางอีหลีตัวละเนาะพี่น้องนะ
มื้อนั้นผมได้อยู่นี่นะครับท่อแมวนี่นะมื้อนั้น
ทางไป ในคลิปนั่นแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เบิ่งไปอีกครับ
ทางมื้อนั้นมันหมู่ผมใส่หม้องนี้มันมุนอุ้ยปุ้ยเลย
อืม
นั่นครับมันมุนไปฮอดเห็นบ่ครับนั่นป้าหญ้าครับมันลากกลับแต่นี่ไปหันเห็นบ่ครับหญ้ามันมุนอยู่นั่น
อืม ปาด อืม
บัดนี้มันสร้างทางขึ้นมาใหม่ครับบัดนี้
อืม
นี่ทางเก่านะครับนี่ทางเก่ามัน
อืม
ทางเก่ามันไปหันนี่มันสร้างขึ้นมามันต้องมีอีกครับ
อืมอืมอืม
ติดตามเบิ่งครับ
อันนี้
Tomorrow
ติดตามครับติดตาม
จะคุยไปเหยียบกับลมก่อนนะครับ
นี่แหละครับมองหาอยู่หากินครับ อยู่เลาะทั้งหลังมองเห็นงานนี่แหละครับ <laughs> หมาในพานก็มีครับลูกอีมารวยครับ หั่งบึงวะนี่หั่งบึงเด้เนาะอีเนาะ
ผมไปทางผี
หั่งบึงพี่น้องแมงมุม คันเฮามีผู้ใดก้นเสียมเก่งๆนี่น่ากินหลายอยู่เด้แถวนี้ มีฮอดบึงพุ่นเด้พี่น้องนี่อยู่นี่ นี่น่ะ มันบึงบ่ฮู้มันหยังบุ ไป